สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 17 แอสตันวิลล่าชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอเชลซี 2-2 ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเสมอซันเดอร์แลนด์ AFC 0-0 AFC บอร์นมัธเสมอเบอร์ลี่ 1-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-0 วูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์สพ่ายเบรนท์ฟอร์ด 0-2 ท็อตแนมฮอตสเปอร์พ่ายลิเวอร์พูล 1-2 ลีดส์ยูไนเต็ดชนะคริสตัลพาเลซ 4-1 เอฟเวอร์ตันพ่ายอาร์เซนอล 0-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 17 จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี 39 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนซิตี้มี 37 คะแนน ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่ามี 36 คะแนน ที่ 4 เป็นเชลซีมี 29 คะแนน ลิเวอร์พูลที่ 5 ซันเดอร์แลนด์ AFC ที่ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 7 คริสตัลพาเลซที่ 8 สเปอร์ที่ 13 ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนัดที่ 17 เออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 19 ประตู อีกอร์ ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด 11 ประตู อองตวนเซเมนโย AFC บอร์นมัธ 8 ประตู อูโก อิกิติเก ลิเวอร์พูล 8 ประตู แดนนี่ เวลเบก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 7 ประตู ริชาริสัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 7 ประตู ชองฟิลิป มาเตต้า คริสตัลพาเลซ 7 ประตู ฟิลโฟเดน แมนเชสเตอร์ซิตี้ 7 ประตู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 17 คืนวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมตี 3 ฟูแล่มพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ นัดที่ 18 คืนวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมตี 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คืนวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคมทุ่มครึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4 ทุ่มตรง ลิเวอร์พูลพบวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์ส เบรนท์ฟอร์ดพบ AFC บอร์นมัธ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบฟูแล่ม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบอาร์เซนอล เบอร์ลี่พบเอฟเวอร์ตัน เที่ยงคืนครึ่ง เชลซีพบแอสตันวิลล่า คืนวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 3 ทุ่มตรง ซันเดอร์แลนด์ AFC พบลีดส์ยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่ง คริสตัลพาเลซพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ